มันแพงมากนะครับโอ่งแบบนี้โอ่งโบราณ นั่นแหละประคองหัวไปอย่างเดียว ดึงไปงั้นน่ะ
ป่วยเยอะ
พอสว่างทราบติด
มงคลหนึ่งมีผู้ป่วยติดเตียง2รายมงคลหนึ่ง
มีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะครับ
ยกขึ้นมานี่ก่อนไหม เนี่ยยกพาดมาเนี่ย เนี่ยขึ้นมานี่ก็ได้
ไม่ยกวางพาดไว้ก่อนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวที่ปล่อยเร็วจะดึงนี้เหมือนท่าเดิม
ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำเข้า
ไม่ใช่สไลด์มานี่เลยไหมล่ะมาวางเนี่ยวางนี่แล้วก็บิดขึ้นนู่นเลย
ดึงเรือ
รับ
รับท้ายรับขา โอเค
ถึงตรงนู้นเดี๋ยวลุงเขาลงเดินได้แล้ว เขาลง
เดินได้
ส่งยื่นเอา
สว่างบริบูรณ์เลยก็สว่างปิด นี่ก็ได้เลย
เบียดตัวเองอ่ะเบียดตัวเอง
โอเค ไปลำนู้นแล้วโอเค
ตรงนี้มันลึกแล้ว
โอเคขอบโอเคปล่อยมือแล้วลูกปล่อยมือจับที่เรือเลยลูกจับที่เรือเลยจับที่เรือโอเคครับปีนขึ้นเลย
เหยียบได้ไม่ได้เหยียบหน้าพี่เขา ได้ไหม
มือปล่อยมือ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า คนของเราอยู่ในนั้นกี่คนแล้วเนี่ย
มีบาสแล้วใครคนอ่ะบาสนก
หนึ่ง
รู้เลย
ติดตัว28เป็น
ครับ
ตอนนู้นออกเลยนะแต่เบิร์ดถ้าพอไปก่อน
ฮะ
ถ้าพอแล้วไปได้เลย
มีคนอีกนะ
ไม่เป็นไรครับเหลือคนแล้วเหลือสองลำสองลำนี่รอคนไง
เรื่องต้องไม่เสร็จครับ
เข้ามาแล้ว
พี่ส่งหน่อยพี่
วันนี้ไม่กินอเมซอนไม่มีแรงเลยหรอ
เออดิไม่มีตอนเลย
หน้างอหน้าไปลองนี่เขาจะได้เหยียบมาง่ายๆ
แก๊ปนี่แก๊ปมาส่ง
เดี๋ยวขึ้นก่อน
ล้อขอบฝั่งนี้ไปอ่ะทางนู้นจะมีหมู่บ้านหรือว่าเป็นวัดหรือว่าอะไร
ก็จะเป็นของหมู่สี่ครับ
อ๋อจะเป็นของหมู่สี่แต่คือถ้าเลาะคันนาเลาะริมไปขึ้นไปทางฝั่งนู้น
นู้นมันจะเป็นของท่าสงวนแล้วครับ
อ๋อ
หมู่ห้า วังจันทร์บ้านวังจันทร์
บ้านวังจันทร์เนาะแล้วอันนี้ฝนตกน้ำท่วมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แต่ลุงอยู่มาเคยท่วมขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับตั้งแต่ปี54 ก็มา64เนี่ยมากที่สุดเลยครับเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับ10
ครับ
กว่าปี
10 กว่าปีอยู่มาไม่เคยท่วมขนาดนี้เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ทางทีมงานหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยานะครับ ก็ นำ ข้าวนะครับมาแจกให้คนในหมู่บ้านก็สักประมาณ300 ชุดนะครับ วันนี้เป็นข้าวกล่องนะครับ ก็เพื่อที่จะได้ รับประทานกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับผม